ข้อที่สามโจทย์ต้องการผลบวกคำตอบ น้องขีดคำว่าคำตอบคำตอบคือค่า x แสดงว่าเขาต้องการเอาค่า x ที่ได้มาบวกกัน และไอ้ค่า x หาจากไหน ก็หาจากการแก้สมการอันเนี้ย ไปแก้หา x มา x ได้เท่าไหร่ เอามาบวกกันคือคำตอบ เพราะฉะนั้นพี่จะต้องไปแก้หาค่า x จากสมการนี้ น้องจำหลักการของเลขยกกำลังได้ไหม ที่บอกว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดคือฐานต้องเท่า และน้องต้องดูเพื่อนรอบข้างว่าฐานเป็นเลขอะไร เนาะน้องว่าเลขสี่มันคือฐานที่ใช่หรือยัง พี่ว่ายังนะ เพราะว่าอะไร เพื่อนมันเป็นสองคือคือเพื่อนรอบข้างมันเป็นสองอะแสดงว่าหน้าที่เราต้องทำให้เลขสี่อะแปลงฐานให้เป็นอย่างต่ำก็คือฐานสอง เพราะฉะนั้นน้องดูตามพี่นะสี่กำลัง x อะน้องก็ต้องแปลงมันเป็นสองกำลังสองมาจากเลขสี่แต่ว่ามันยังมีการซ้อนกำลัง x อยู่ ซึ่งมันก็จะตรงกับสมบัติเลขยกกำลังอันที่สามที่พี่บอกว่าถ้าเลขชี้กำลังซ้อนกัน เราจะเอาเลขชี้กำลังคูณกัน น้องก็จะได้สองยกกำลังสองแสดงว่าตัวแรกเป็นสองยกกำลังสอง x และสองกำลังสี่คือสองคูณกันสี่รอบจะเป็นสิบหกและฝั่งนี้เท่ากับหกสิบห้าซึ่งถ้าน้องดูภาพรวมอ่ะมันทำให้ฐานมันมันไม่ตรงกับสูตรหนึ่งสูตรสองอยู่แล้วอ่ะน้องจะเทียบยังไงมันดันมีบวกสิบหกมันดันมีหกสิบห้ามันไม่ตรงกับสูตรหนึ่งสูตรสองอยู่แล้วแสดงว่ามันต้องใช้สูตรสามที่เป็นการสมมุติตัวแปรแต่ว่าก้อนเนี้ยพี่จะขอแปลงก่อนเพราะว่ามันจะคูณกับหกสิบห้าก็ไม่ได้เพราะฐานไม่เท่ามันจะไปต่อก็เราเราไปต่อเต็มที่คือแปลงย้อนกลับใช่เราทำได้เต็มที่คือแปลงย้อนกลับน้องต้องรู้ว่าเฮ้ยไอการที่เลขชี้กำลังมันลบกันอ่ะมันเกิดจากอะไรวะมันเกิดจากสมบัติเลขยกกำลังข้อสองที่พี่เขียนให้ดูที่พี่บอกว่าถ้าน้องมี a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เราจะยุบเหลือ a ตัวเดิมแล้วเลขชี้กำลังอันบนลบอันล่างแต่หน้าที่น้องคือตอนนี้เรามีไอ้ขวาอยู่เราต้องการแปลงมันเป็นไอ้ซ้ายเพราะว่ารวมกันมันไปต่อแก้ต่อรวมต่อไม่ได้ก็ต้องแปลงย้อนกลับถูกไหมแล้วการที่น้องจะแปลงย้อนกลับได้น้องดูแบบนี้น้องดูตามพี่อย่างเดียวนะ การที่เลขชี้กำลังลบกัน มันต้องเกิดจากฐานเหมือนกันหารกันพี่รู้แค่นี้พี่ก็ใส่ฐาน a ทั้งบนและล่าง แล้วพี่ก็ค่อยแจกเลขชี้กำลังไอ้ m มันต้องอยู่บน ไอ้ n มันต้องอยู่ล่างอันนี้คือหลักการที่พี่ใช้ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าสองกำลัง x ลบหนึ่งขอโทษนะ ไอ้เจ้าสองกำลัง x ลบหนึ่งการที่เลขชี้กำลังมันลบกันมันต้องเกิดจากฐานสองเหมือนกันหารกันพี่ก็เอาฐานสองมาแจกบนกับล่าง และไอ้ x เลขชี้กำลังที่มันขึ้นก่อนมันต้องอยู่บน และเลขหนึ่งเลขชี้กำลังที่มันตามมันต้องอยู่ล่างรู้เรื่องไหมเป็นลักษณะนี้ แสดงว่าสองกำลัง x ลบหนึ่งมันก็คือสองกำลัง x หารด้วยสองกำลังหนึ่ง สองกำลังหนึ่งก็ได้สองมันก็คือสองกำลัง x ส่วนสองประมาณนี้เลยน้องแปลงย้อนกลับ พี่ดาบเลื่อนข้อสองให้ดูอีกรอบนึงครับอ่ะได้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 แคปไปแคปไป วันนี้ไลฟ์ถึงกี่โมงครับขอดูเวลาก่อนนะ ตอนตอนตอนนี้ตอนนี้กี่โมงอะ เออไม่ไม่เกินสี่ทุ่มจริงๆเดี๋ยวก็จบแล้วนะข้อเนี้ยเดี๋ยววันนี้แป๊บเดียวสิบห้านาทีจบแล้วมาไม่นานมาไม่นานแต่พี่เน้นความถี่เน้นความถี่คืออาจจะเจอหน้าพี่บ่อยหน่อยเออมาไม่นานแต่ว่า จะเจอหน้าพี่บ่อยหน่อย เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนที่น้องได้น้องเช็คแล้วว่ามันไม่ตรงทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองน้องก็ต้องใช้สูตรสามสูตรสามคือการสมมุติตัวแปร เราต้องให้เราจำได้ไหมเราต้องให้ตัวเลขยกกำลัง x ชื่อ a และในที่นี้ตัวเลขกำลัง x มันคือเลขสองกำลัง x อะ ถูกไหม แสดงว่าน้องก็ต้องให้สองกำลัง x ชื่อ a แล้ว แล้วน้องเดาได้ไหมว่า ถ้าน้องให้สองกำลัง x เป็น a แสดงว่าสองกำลัง สอง x มันจะต้องเป็น a กำลังสอง อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าน้องให้สองกำลัง x เป็น a แสดงว่าถ้ามันมีกำลังสองซ้อนอยู่อ่ะมันก็ต้องชื่อ a กำลังสอง ทันไหมเพราะฉะนั้นสองกำลังสอง x มันจะต้องเป็น a กำลังสอง ไปบวกสิบหก เท่ากับหกสิบห้าคูณไอเนี่ยต้องเป็น a และหารด้วยสอง ทันเนาะ ทีนี้พี่ไม่ชอบตัวส่วนพี่ก็ต้องย้ายตัวส่วนที่หารด้วยสองเนี่ยย้ายขึ้นไปคูณ ทันไหมแต่ว่าเวลาน้องคูณอ่ะน้องต้องคูณทั้งสองพจน์ ต้องคูณทั้ง a กำลังสองและคูณทั้งสิบหกแสดงว่าสองคูณ a กำลังสองน้องจะได้สอง a กำลังสองและสองคูณสิบหกน้องจะได้สามสิบสองและเท่ากับหกสิบห้า a รู้เรื่องไหมหรือน้องจะคูณสองตลอดได้เหมือนกัน อ่าโอเคเอาน้องบอกไหว นะ ทำไมไม่ไลฟ์ใน YouTube ล่ะครับ อุ้ย พี่เผลอพูดไป <laughs> อ๋อเป็นไร คือเหมือนว่า เหมือนเด็กๆอะเขามาบอกพี่ว่ามันไม่แจ้งเตือนในในแอปสีนี้นะในแอปสีเนี้ย มันไม่แจ้งเตือนแบบเวลาพี่ไลฟ์พี่อะไรเงี้ยเออมันไม่แจ้งเตือนแต่เขาบอกว่าใน TikTok มันแจ้งเตือนพี่ก็เลยจะต้องเปลี่ยนมาไลฟ์ใน TikTok แล้วก็เหมือนเด็กๆอะอยู่ใน TikTok ค่อนข้างเยอะเออพี่ก็เลยงั้นย้ายมาอยู่ใน TikTok แทนละกัน ทีนี้ หกสิบห้าเอ ก็ต้องย้ายไปลบเพื่อที่น้องจะได้เป็นการแก้สมการกำลังสองน้องก็จะได้ สองเอ กำลังสองลบ หกสิบห้าเอ บวก สามสิบสอง เท่ากับศูนย์ มันคือการแก้สมการกำลังสองมันจะต้องแยกสองวงเล็บใครแยกได้เท่าไหร่บอกพี่หน่อย เออน้องบอกในนี้ชัดมากครับ ใครแยกได้เท่าไหร่บอกพี่หน่อย พี่รอพี่รอ จริงๆเป้าหมายของคณิตหนึ่งที่พี่บอกน้องในคอร์สแล้วก็พี่อยากให้พวกเราตั้งด้วยนะ อืมสำหรับพี่นะ โหดๆเลยคือแบบคือเขาเรียกว่าเหมือนเหมือน safe ละกัน safe safe เลยสี่สิบขึ้น สี่สิบขึ้น ค่อนข้างโหดแล้วก็ safe สี่สิบเต็มร้อยนะสี่สิบขึ้น safe แหละ สำหรับพี่นะยกเว้นคณะที่แบบ คือคือพี่พูดไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นเชิงในการเปรียบเทียบอันนู้นอันนี้ดีไม่ดีอะไรพี่พูดไม่ได้แต่แต่ในความหมายพี่คือทุกคณะทุกมหาลัยคือมันมันคือคือเขามีข้อดีคนละแบบอะเออคือมันเกื้อหนุนกันแต่ละอันมันดีคนละแบบอะมันไม่มีอันไหนไม่ดีนะมันดีคนละแบบ แล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าถ้าคณะที่เราจะเข้าเนี่ยคนแข่งกันเยอะแล้วคะแนนสูงสูงนะสูงสูงอะคณิตหนึ่งอะเราจะต้องดันให้อยู่ในหนึ่งพันคนแรก หรือพี่จะเรียกว่าตัวท็อปพี่ขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะตัวท็อป หนึ่งพันคนแรก พี่แยกก่อนพี่แยกคูณกันได้สอง a กำลังสองก็ต้องเป็นสอง a กับ a ที่เหลือสามสิบสองช่วยพี่หน่อยอะช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย เพิ่งได้รับป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับหนึ่ง ขึ้นเป็นสมาอ๋อมีน้องให้ของขวัญด้วยเหรอขอบคุณครับให้มันให้ได้เหรอ ขอบคุณครับเออคือตรงกลางอ่ะมันเป็นหกสิบห้า คือเลขมันเยอะหกสิบห้าเนี่ยคือเยอะเลยแสดงว่าถ้าหกสิบห้าเนี่ยมันเยอะมากๆสามสิบสอง ก็ไม่ควรแบ่ง ไม่ควรแบ่งนะควรให้มันเป็นสามสิบสองกับหนึ่งมันจะต้องเป็นลบสามสิบสองแล้วก็ลบหนึ่ง แล้วทีนี้ถ้าน้องที่ทำอยู่พี่ พี่รู้ได้ไงเป็นแบบนี้เพราะว่าตอนแรกพี่ก็ไม่คล่องนะพี่จะใช้วิธีการเช็คเอาตัวไกลคูณตัวไกลนี่คือตัวไกล คูณกับตัวไกล สอง เอ คูณกับลบสามสิบสองน้องจะได้ลบหกสิบสี่ เอ แล้วน้องไปบวกกับตัวใกล้ คูณกับตัวใกล้ลบหนึ่งคูณ a ได้ลบ a ซึ่งลบหกสิบสี่ เอ กับลบหนึ่ง เอ บวกกันน้องจะได้ลบหกสิบห้า เอ แล้วมันเท่ากับตัวตรงกลางพอดีถ้าไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้บวกกันได้ตรงกลางพอดีถูกต้องเราแยกถูกพี่ใช้หลักการแบบนี้เลย ถูกต้องขอบคุณครับขอบคุณครับเก่งมาก ขอบคุณครับ และเสร็จแล้วพอน้องแยกตัวประกอบได้แล้วเฮ้ยมันลบไม่ลบไม่ออกอ่ะอ่ะพอน้องแยกตัวประกอบได้แล้วหน้าที่น้องคือจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ แสดงว่า สอง เอ ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์อยากได้ a น้องก็ต้องย้ายลบหนึ่งไปเป็นบวกหนึ่งน้องก็จะได้ สอง เอ เท่ากับหนึ่งแล้วก็เอาสองคูณอยู่ย้ายไปหา แสดงว่า a ของน้องอะตอบหนึ่งส่วนสอง อีกอันหนึ่งไม่ยากถ้าน้องเอา a ลบสามสิบสองเท่ากับศูนย์ น้องก็จะได้ a ลบสามสิบสองเท่ากับศูนย์ a ก็เป็นสามสิบสอง แต่ น้องต้องอย่าลืมว่าคำตอบมันคือค่า x อย่าเผลอไปตอบค่า a นะ ทันไหม a คือคนที่เราสมมุติมาจากสองกำลัง x แสดงว่าหน้าที่น้องคือ ต้องแปลง a กลับให้เป็นสองกำลัง x ไอ a ไอ a แปลงเป็นสองกำลัง x เอาตัวซ้ายก่อน น้องแปลงเป็นสองกำลัง x ทีนี้หนึ่งส่วนสองอะ คือพี่มองแบบนี้ พี่จะทำให้ฐานมันเท่าเพราะว่าถ้าฐานมันเท่าเราจะได้เทียบเลขชี้ได้น้องจำได้ไหมว่าไอ้สองเฉยๆเนี่ยมันคือสองกำลังหนึ่ง แล้วเราสามารถย้ายขึ้นย้ายลงย้ายลงย้ายขึ้นได้แต่เลขชี้กำลังต้องกลับเครื่องหมายตามสมบัติข้อที่ สี่ เพราะฉะนั้นไอ้สองข้างล่าง พี่จะดันมันขึ้น เพื่อให้มันเป็นฐานสองเท่ากัน แต่เวลาพี่ดันไอ้สองกำลังหนึ่งขึ้นน่ะ มันจะต้องกลับเครื่องหมายตรงเลขชี้กำลัง จะต้องเป็นสองกำลังลบหนึ่ง แสดงว่าไอ้ขวาจะเป็นสองกำลังลบหนึ่ง และพอฐานเท่า น้องก็เทียบเลขชี้เลขชี้ได้เลย แสดงว่า x ของน้องคำตอบแรกมาแล้วตอบลบหนึ่ง ส่วน a อีกฝั่งน้องก็แทน a กลับเป็นสองกำลัง x น้องก็ต้องนึกดูดีๆว่าสองกำลังอะไรได้สามสิบสองหรือน้องจะเปลี่ยนสามสิบสองเป็นฐานสองก็ได้เหมือนกันเออมีน้องตอบสี่ตอบเก่งมากครับ ทันไหมสามสิบสองพี่นึกถึงสองกำลังห้าพอฐานเท่าน้องก็เทียบเลขชี้ แสดงว่า x จะเป็นห้าทีนี้ในเรื่องเลขยกกำลังพี่ลืมบอกนะ แต่พี่บอกก่อน ไม่จำเป็นต้องตรวจคำตอบ ไม่จำเป็นต้องตรวจคำตอบ เรื่องที่ต้องตรวจคำตอบจะมีหลังล็อกเออจะมีเรื่องล็อก จะมีเรื่องรูทจะมีเรื่องแอปแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปย้ำกันในเรื่องพวกนั้นอีกทีหนึ่งแต่เรื่องเลขยกกำลังไม่จำเป็นต้องตรวจคำตอบเออเพราะว่าคือจริงๆจะตรวจก็ได้แต่มันเสียเวลาเออเหมือนเราค่อยๆคิดแล้วก็พี่เคยถามครูนะครูพี่บอกว่าไม่ต้องตรวจคำตอบไม่จำเป็นครูครูพี่เขาบอกว่าพยายามให้คิดถูกตั้งแต่แรกแบบให้ค่อยๆคิดอะถูกตั้งแต่แรกจะได้ไม่ต้องมาตรวจคำตอบ แสดงว่าคำตอบไอ้เจ้า x ที่ได้เป็นลบหนึ่งกับห้าและเขาถามผลบวกคำตอบ น้องก็ต้องเอาลบหนึ่งกับห้ามาบวกกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่นั่นเองตอบวันนี้ขอบคุณมากทุกคน
สำหรับน้องม ห้า ขึ้นม หก ที่อยากจบคณิต alevel ภายใน สอง เดือน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต alevel เด็ก หกเก้า ใครสนใจสมัครทักมาที่แอปสีเขียว ไลน์ ไอ ดี มีตัว at sign ด้วยนะ math underscore daf ที่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดได้แน่นอน